อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ ผมบังซีนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ขณะนี้นะครับ เป็นฟิโลลายเมฆนะครับ หรือว่าฟิโลเรนดอน ฟิโลนั่นแหละครับ ตัวเดียวกันนะครับ ฟิโลเรนดรอนลายเมฆนะครับ ตอนแรกๆเลยนะครับ มันก็เป็นไม้ที่ว่ามีราคาพอสมควรนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บังจะมาไขข้อข้องใจนะครับ แล้วก็จะบอกวิธีการขยายพันธุ์เจ้าฟิโลตัวนี้ด้วยนะครับ สองประเด็นหลักๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ โอเคครับ เรามาดูกันก่อนเลยว่า เจ้าฟิโลเดนดรอนลายเมฆตัวนี้นะครับ มีลักษณะใบนะครับ ลักษณะใบรูปทรงคล้ายหัวใจ แต่มันจะมีความแปลกตรงที่ว่าขอบขอบใบนะครับ มันจะมีหยักๆนะครับ ไอ้นี่มันก็เกือบคล้ายกันทุกใบเลยก็ว่าได้นะครับ แต่เรามาดูกันว่าเจ้าต้นนี้นะครับ มีทั้งหมดกี่ใบ เดี๋ยวเรามานับพร้อมกันเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ทั้งหมด สิบเอ็ด ใบกับหนึ่งหลอดนะครับ ถือว่าฟอร์มนี้สวยไหม สวยมากนะครับ ถ้าหากว่าตอนนั้นราคากำลังดีอยู่นะครับ โอ้ ตอนนี้ก็หลายพันเลยทีเดียว แต่ตอนนี้มันราคา drop ลงมาแล้วนะครับ แต่ก็เก็บไว้ได้นะครับ ไม่เสียหายอะไรนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูกันว่าเจ้าฟิโลลายเมฆนี้ขยายพันธุ์ได้อย่างไรนะครับ มันจะมีสองวิธีการขยายพันธุ์นะครับ เหมือนที่บางเคยบอกนะครับ ที่ผ่านมาเจ้าฟิโลการส้มนะครับ ก็คือการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ กับตัดยอดนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ย ต้นทุนมันอาจจะสูง สูงเลยทีเดียวนะครับ การเจริญเติบโตนะครับ มันก็ตามสภาพนะครับ คือมันจะโตช้า แต่ถ้าหากว่าเราตัดยอดเนี่ย มันจะโตเร็ว โตเร็วมากเลยทีเดียวนะครับ ตัดต้นไหน ต้นแม่เท่าไหน ต้นลูกก็เท่านั้นนะครับ คือคือว่าไม้ทุกชนิดที่มันราคาราคาแพงก็เพราะว่าเหมือนเราซื้อเวลาใช่ไหมครับ ต้นร้อยราคาต้นเล็กไปนะครับ สองร้อยก็อัพขึ้นมา สามร้อยอัพขึ้นมา อัพขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ หลักพันก็ไม่ต้องพูดถึง ก็คือฟอร์มสวยอยู่แล้ว นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ บังขอแนะนำคือการตัดยอดนะครับ การตัดยอดก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เพื่อนๆ เราใช้มีดใช้มีดนะครับที่ว่าคมนะครับ เราตัด ตรงปลายตรงนี้นะครับ แล้วก็ป้ายปูนแดงนะครับ แล้วก็ไปใช้อบกัน แต่ตอนนี้นะครับ บังมีวิธีใหม่นะครับ เราสังเกตให้ราก เราเห็นรากใช่ไหมครับ ตัวนี้มันมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สามราก เจ้ารากตัวนี้นะครับ มีประโยชน์ มีประโยชน์ยังไงนะครับ เราใช้วิธีทำรากหลอก ก็คือ เราเอา เราเอาตัวนี้นะครับ คือกาบมะพร้าวนี่แหละ ใส่ขวดหรือว่าใส่ อะไรก็ได้นะครับ แต่บังขอแนะนำเป็นขวดนะครับ แล้วก็เจาะรู นะครับ แล้วก็ใส่รากตัวนี้ออกไปนะครับ ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเดือน เดี๋ยวเราจะเห็นรากนะครับ เดี๋ยวดูคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวบังจะทำคลิปรีวิวเกี่ยวกับการซ่อมรากหลอกตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้รากมัน เยอะแล้วนะครับ โอเค นะครับ คลิปนี้นะครับ บังว่าคงเป็นประโยชน์ ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ อ่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนมาเจอกันคลิปหน้านะครับ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์